สวัสดีครับมาพบกับช่องน้องน้ำเพชรนกแก้วนะครับ วันนี้เรามีของเล่นใหม่มาให้เล่นนะยางรถ เดี๋ยวเราไปดูเราจะกลิ้งให้น้ำเพชรดูน้ำเพชรจะเป็นยังไงไปดูนะ ไปแล้ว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  อ๋อยางรถกลับคืน เจอของเล่นใหม่แล้ว เอาไปแล้วเอาไปแล้ว น้องน้ำเพชรเราเอาไปแล้วนะครับ ดูดู กัดเลย ดูดู ดู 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 เหยียบแล้ว เหยียบแล้วครับ ได้ของเล่นใหม่มานะครับเอามาให้เล่น เอามาให้ น้องน้ำเพชรคลายเครียดนะครับ เนอะ เตะอย่างเดียวเตะอย่างเดียว เตะอย่างเดียว เออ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  เออเหยียบย่ำย่ำทีละสองเท้าเลยนะครับ ขาหลังเตะเตะไหมโอ้ยขาหลังเหยียบมั่ง เมื่อกี้ขาหน้าเหยียบแล้วขาหลังเหยียบมั่ง มันเตะแล้วเตะดู ดู ดูดู ดู ทั้งขาหน้าขาหลังเลยครับ มันเตะเล่นเลย ดู ดูเขาทำท่าอะไรของเขา ดูละดูดูดู ไม่เคยมีเล่นกับเขา กำลังมีเล่น น้ำเพชรบอกว่าหนูกำลังเคยเล่นน่ะหนูสนุกมากเลยอ่ะ เตะล้อยางไปแล้วไปแล้วยางไปแล้วไปแล้ว โอ้ออกไปแล้ว ออกไปแล้วอยากเอาคืนแล้วอยากเอาแล้ว เอาไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวเราเอาให้ นี่ อยู่นี่ อยู่นี่เอง นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นแล้วมาแล้ว มาแล้ว จับเอาไปแล้ว แล้วก็กัดอีกเหมือนเดิม เหยียบอีกแล้ว นี่เขาเรียกว่าสาวซ่า ซ่าจริงๆเลยน้ำเพชรนี่ ดูดู ดู ดู ถ้าชอบขนาดนี้เดี๋ยววันหลังจะเอาเชือก ห้อยใส่คอไว้เลยเผื่อไปเล่นที่อื่นด้วย เผื่อไว้ไปเล่นที่อื่นด้วย เหยียบไปแล้ว เล่นนี่นะ เล่นแบบไม่มีเสียงเลยเล่นแบบเงียบๆไม่มีเสียงพูดเลยวันนี้ รอออกไปแล้ว ยางออกไปแล้วจะเอาถึงไหม <laughs> ดู ดู เอาไปกัดอย่างเดียวเลย กระเหยียบ ออกกำลังกายนะครับถือว่าเป็นออกกำลังกายเวลายามเช้าๆนะครับ นี่ก็6 โมงเช้าอยู่นะครับเราให้เล่นแต่เช้าๆเลย ก็จะออกกำลังกายดูขาย่ำออกกำลังกาย ย่ำออกกำลังกาย เอ้ย ชนต้นไม้ด้วยเล่นด้วย ทำไมไม่ให้เราถ่ายข้างหน้าบ้างเลยน้ำเพชรนี่ อยากถ่ายข้างหน้าให้แม่แม่ FC ดูก็ไม่ได้ถ่ายข้างหน้าเลยครับ น้ำเพชรไม่ให้ไปข้างหน้าสักทีเลย เฮ้ยเหยียบอย่างเดียวเลย เราพยายามเข้าไปให้ดู ข้างหน้านะครับ แต่ น้ำเพชรเขาก็หนีเรา ยางเข้าขาละ ไปแล้วไปแล้ว เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบ ดู ถ้าเกิดเป็นยางนี้ถ้าเกิดเป็นมนุษย์นี่จะเป็นยังไงครับ <laughs> ไม่อยากจะคิดสภาพเลยใช่ไหมครับถ้าเป็นมนุษย์เรา ถ้ายางเป็นมนุษย์เนาะ แต่น้ำเพชรนี่กับมนุษย์เรานี่ใจดีครับกับคนนี่ใจดี เขาก็รู้ว่าตัวไหนเป็นสิ่งของที่เล่นได้ แต่กับคุ ไว้เก็บ ขี้ของน้ำเพชรนี่ บอกเลยว่า น้ำเพชรเอามาเล่นตลอดครับซื้อหลายอันแล้วครับ ดู เหยียบอยู่แล้ว เหยียบแล้วออกกำลังกายมาครับ เป็นเครื่องออกกำลังกายชนิดหนึ่ง ไปแล้วยางไปแล้ว ออกไปอีกแล้ว มาบอกแล้วมาบอกให้เอายางให้แล้ว มาบอกให้เอายางให้แล้วดูถอยมาแล้วดู ไปเอายางให้เลยไปเอายางให้เลยมาเอามา มาเลยไปเลยมาไปเอาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราค่ะเอามาเร็ว พอเรามาเอายาง ก็เดินตามมาเลย เตะขาหลัง เนาะ เตะออกอีกแล้ว ดูเตะใหญ่เลยครับ แม่ FC เห็นแม่ FC กลัวแน่เลยครับถ้าเห็นสภาพแบบนี้ ออกไปอีกแล้วร้องอีกแล้ว รู้อีกว่า ไปเก็บมาให้หน่อยเก็บให้หน่อย ไปเก็บมาให้หน่อย ไปเก็บมาให้หน่อย แม่มาแล้วแม่มาแล้ว เดี๋ยวแม่ให้แม่เอาให้ให้แม่เอาให้ไม่ต้องมาบอกเลย ดูมาจับมือจะให้เอาไปเอาให้แต่เห็นแม่แล้ว เห็นแม่แล้ว เห็นแม่แล้ว แม่เอาให้หน่อย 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 ดูให้แม่เอาให้ดู ไม่เอามาแล้วไม่เอามาแล้ว ไม่เอามาแล้ว ไม่เอามาแล้ว ได้แล้วก็ไปแล้ว เอามาเล่นมุมนี้แล้ว เค้กเค้ก ยายตองเล่นเป็นบ่ยายตองอ่ะ ยายตองเล่นบ่เป็นหรอก นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะให้น้ำเพชรหยุดเล่นแล้ว เล่นนานไม่ค่อยได้เดี๋ยวจะเจ็บแข้งเจ็บขา เจ็บกระดูกกระเดี่ยว ดูคลิปเราจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไป